มันแทรกตับ March ยี่สิบเอ็ด สองพันสิบแปด by แซนชัยหยดซิลเรียนคุณหมอสันผมอายุ สี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่ลดน้ำหนักตัวเองจาก แปดสิบแปด กิโลกรัมลงมาเหลือ เจ็ดสิบแปด กิโลกรัมในเวลาหนึ่งปีโดยการกินอาหารแบบโนคาร์บร่วมกับออกกำลังกายทั้งแบบแอโรบิกและเล่นกล้ามตามที่คุณหมอสันแนะนำไขมันในเลือดของผมก็ลดลงจากเดิม แอล ดี แอล สองร้อยสิบสอง ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีและผมก็แฮปปี้มาก แต่มาปีนี้ผมเป็นไข้หวัดใหญ่ต้องเข้านอนนักเรียนพยาบาลกองทัพบกสองวัน หมอก็ตรวจเลือดทุกอย่างด้วยพบว่าผมมีตับอักเสบค่า เอส จี พี ที สองร้อยสิบสอง เอส หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตรวจไวรัสตับก็ปกติหมดหลังออกจากโรงพยาบาลแล้วหนึ่งเดือนไปติดตามการรักษาค่าก็ไม่ลดลง หมอตรวจอุลตราซาวด์ด้วยสรุปว่าผมเป็นโรคตับอักเสบจากไขมันแทรกตับ และแนะนำให้ผมลดอาหารไขมันและแป้ง ผมงงมากว่าตอนผมยังอ้วนอยู่ตรวจสุขภาพประจำปีไม่เห็นว่าจะมีปัญหาตับอักเสบหรือไขมันแทรกแต่อย่างใด แต่พอผมลดน้ำหนักลงได้เป็นเนื้อเป็นหนังแล้วหมอกลับบอกว่าผมมีไขมันแทรกตับ รบกวนถามคุณหมอว่าผมควรทำยังไงต่อไปดี กลับไปอ้วนอย่างเก่าดีไหม ห้าร้อยห้าสิบห้า พูดเล่นครับ เลียนแบบคุณหมอสัน ตอบครับ วงการแพทย์ยังไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นสาเหตุของโรคตับอักเสบจากไขมันแทรกตับ Non-Alcoholic Fatty Liver Disease เอ็น เอ เอฟ แอล ดี ได้แต่เดาเอาว่าคงเป็นเพราะการกินอาหารไขมันสูงแล้วไขมันในเลือดขึ้นไปสูงแล้วไขมันก็แทรกเข้าไปในตับ ทำให้ตับอักเสบ มั้งคือมันเป็นมังศาสตร์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ที่พอจะนับได้ว่าเป็นวิทยาศาสตร์หน่อยก็คืองานวิจัยซึ่งทำที่อิสราเอล เพิ่งตีพิมพ์ในวารสารตับวิทยา J of Hepatology เมื่อไม่นานมานี้งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยแบบตัดขวางโดยทำกับผู้ป่วยเกือบ แปดร้อย คนที่มารับการส่องตรวจลำไส้ใหญ่เพื่อคัดกรองมะเร็งที่ศูนย์การแพทย์เทลอาวีฟ โดยทุกคนจะได้รับการตรวจชีวเคมีของเลือดและทำอุลตราซาวด์ตับและประเมินชนิดของเนื้อที่กินและวิธีการปรุงเนื้อนั้นด้วย ผลวิจัยพบว่าผู้ป่วย สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นโรคตับอักเสบจากไขมันแทรกตับ เอ็น เอส เอฟ แอล ดี และมีผู้ป่วย สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเบาหวาน โปรดสังเกตว่าแค่คนดีๆมาส่องกล้องป้องกันมะเร็งแค่นั้นนะ เป็นเบาหวานตั้งหนึ่งในสาม เมื่อวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างชนิดของเนื้อที่กิน เนื้อขาวเท่ากับกุ้งหอยปูปลาไก่เป็ด เนื้อแดงเท่ากับเนื้อของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือเนื้อหมูวัวพะแกะ พบว่า หนึ่ง ในแง่ของชนิดของเนื้อที่กินมีความสัมพันธ์แนบแน่นระหว่างการกินเนื้อแดง หมูวัวพะแกะ กับการเป็นโรคตับอักเสบจากไขมันแทรกตับและเบาหวาน สอง ในแง่ของวิธีปรุงเนื้อ อบต้มนึ่งย่างทอดทำเป็นไส้กรอกเบคอนแฮม พบว่ามีความสัมพันธ์แนบแน่นระหว่างการปรุงด้วยวิธีทำเป็นไส้กรอกเบคอนแฮม กับการเป็นโรคตับอักเสบจากไขมันแทรกตับและโรคเบาหวาน ความสัมพันธ์ทั้งสองข้อนี้คงที่แน่นอนไม่ว่าผู้ป่วยจะ หนึ่ง มีไขมันในเลือดสูงหรือไม่สูง สอง กินไขมันอิ่มตัวมากหรือไม่มาก สาม อ้วนหรือไม่อ้วนก็ตาม คนที่กินอาหารลดน้ำหนักอย่างคุณนี้ ไม่ว่าจะเรียกว่าเป็นอาหารโลคาร์บ อาหารแอตกินอาหารดูแคนอาหารปาลิโอก็ตาม มีสารัตถะว่าจะต้องกินเนื้อแยะ กินข้าวน้อยๆ หรือไม่กินข้าวเลย หลงโจ้งก็เลยได้อาหารเนื้อสัตว์เข้าไปเต็มๆ และแน่นอนว่าในบรรดาเนื้อสัตว์ทั้งหลายที่คุณกินอย่างน้อยก็ต้องมีหมูบ้าง วัวบ้าง และต้องมีในรูปของไส้กรอกเบคอนแฮมบ้าง ดังนั้นผมแนะนำว่าคุณเอาความรู้จากงานวิจัยนี้ไปใช้ก่อนสิครับ คือเลิกกินเนื้อแดง เนื้อหมูเนื้อวัว และเนื้อที่ผ่านการปรับแต่งถนอม ไส้กรอกเบคอนแฮม อีกอย่างหนึ่งจุดนี้ เมื่อลดน้ำหนักได้สักสิบกกหรือสักหนึ่งปี เป็นจุดที่เหมาะที่จะเปลี่ยนอาหารลดน้ำหนักจากอาหารที่มีเนื้อสัตว์เป็นหลัก มาเป็นอาหารพืชเป็นหลักแบบไขมันต่ำ Plant-based Low Fat Diet หรืออาหารลดความดันเลือด Dash Diet ซึ่งมีหลักฐานชัดเจนว่าลดน้ำหนักในระยะยาวได้ดีและปลอดภัยแน่นอนในแง่ของอัตราตายและการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง คุณเปลี่ยนอาหารไปสักหกเดือนแล้วค่อยไปตรวจประเมินเอนไซม์ของตับซ้ำอีกครั้ง ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นคุณค่อยเขียนมาเล่าให้ผมฟังใหม่นายแพทย์สันใจยอดศิลป์